เจ้ากรรมนายเวรตามทวงหนี้ มิติลับไม่เป็นความลับอีกต่อไป อะไรอะไรก็รู้ได้เห็นได้เสมอ ต่อไปเป็นเรื่องเล่าเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คืนวันหนึ่ง ในขณะที่ข้าพเจ้าเพียงหลับตาว่าจะนอนหลับแต่ยังไม่หลับดี ก็ได้เห็นวิญญาณของงูจงอางตัวหนึ่งปรากฏขึ้น ข้าพเจ้าก็สื่อจิตถามออกไปว่า มาแถวนี้ทำไม เดี๋ยวก็ถูกเขาเผาตายหรอกออกไปเสีย งูตัวนั้นได้ตอบว่าทำไมไม่ทำบุญไปให้เขาบ้างนานแล้วนะที่ไม่เคยนึกถึงเขาเลย ได้สิอยากให้ทำอย่างไรล่ะข้าพเจ้าได้ตอบไป ถวายสังฆทานสิก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถวายสังฆทานให้นะ แล้วไปบำเพ็ญซะ อย่ามาวนเวียนอยู่อีกล่ะ เมื่อตอบออกไปเช่นนั้นงูตัวนั้นก็หายไปไม่ปรากฏให้เห็นอีกในคืนนั้น เมื่อหลายปีก่อนนั้นข้าพเจ้าจะกลายเป็นนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจังข้าพเจ้าเคยขับรถทับงูดำตัวมะเมื่อมตายคาถนนที่จังหวัดหนึ่ง เมื่อรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความหวาดกลัวอย่างมาก กลัวจนตัวสั่น ให้บังเอิญที่ว่าท้ายรถมีถังสังฆทานติดอยู่ จึงรีบขับรถไปที่วัดที่ใกล้ที่สุด ไปถึงก็ละล่ำละลักมองหาพระจะถวายสังฆทานให้งูตัวนั้น เพราะรู้ดีว่าเขาเป็นสัตว์พยาบาทแรงมาก พอขับรถวกไปวนมาเพื่อจะมุ่งหน้าไปสถานที่ที่จะไป ก็ปรากฏซากงูยังอยู่ที่เดิมแต่เปลี่ยนจากงูสีดำกลายเป็นสีขาว เมื่อใดที่นั่งวิปัสสนาก็มักจะแผ่เมตตาให้เขาเสมอๆแต่มาระยะ 3-4 ปีหลังนี้ ไม่ได้นึกถึงตัวงูนั้นอีก เพราะคิดว่าทำบุญให้เขาไปก็พอแล้ว มาคืนนี้จึงรู้ว่ากรรมบางอย่างที่เจ้ากรรมนายเวรอาฆาตแรงๆนั้นจำต้องทำบุญอุทิศไปให้อยู่สม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวหรือสองครั้ง แต่ต้องสม่ำเสมอจนกว่าเขาจะคลายความอาฆาตนั้นลงได้ แม้การนั่งวิปัสสนาแล้วแผ่เมตตาอุทิศบุญให้ จะถือว่าเป็นบุญสูงมากแต่บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่อยากได้แต่บุญที่ส่งทางจิตอย่างเดียว จริตของเขาอาจจะอยากได้บุญในรูปแบบอื่นๆที่เขาต้องการ เมื่อเป็นเช่นนั้น รุ่งเช้าข้าพเจ้าจึงคิดว่าจะถวายสังฆทานที่วัดไหนดี เพราะวัดในกรุงเทพนั้นข้าพเจ้าไม่ใกล้ได้ไปสักวัดเดียวเลย ได้แต่ไปอยู่ประจำก็คือวัดป่าบ้านตาดที่จังหวัดอุดรธานี คิดดังนั้นจึงไปนั่งอธิษฐานจิตในห้องพระรำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ไปตั้งจิตถามท่านว่าควรจะไปวัดไหนดี จิตก็ได้ตอบว่าให้ไปที่วัดสะเกต ซึ่งวัดสะเกตนั้นไม่เคยอยู่ในวิถีชีวิตของข้าพเจ้าเลย จึงชวนลูกสาววัย7 ขวบ ที่โรงเรียนปิดเทอมอยู่ไปเป็นเพื่อนด้วย ข้าพเจ้าไปซื้อสังฆทานมา4 ถัง แม่ลูกช่วยกันถือคนละ2 ถังจนเต็มมือทั้งสองข้าง เมื่อมาถึงวัดก็ได้พบพระภิกษุยังพรรษารูปหนึ่งเดินผ่านมาพอดี จึงได้แจ้งความประสงค์แก่ท่าน ใจก็แอบคิดว่าพระรูปนั้นยังอ่อนพรรษานัก อายุไม่น่าจะเกิน 25 ปี พระนมเดินพาข้าพเจ้าและลูกสาวไปที่กุฏิแห่งหนึ่ง ท่านบอกว่าให้นั่งรอสักพักนะ จะตามพระมาให้อีก3 รูป ให้ครบจำนวนสังฆทาน เมื่อข้าพเจ้าได้เข้าไปในกุฏินั้น ในชั้นในก็มีความรู้สึกว่าสงบเยือกเย็น ทั้งกับพบว่ากุฏินี้เป็นกุฏิเก่าแก่ มีพื้นไม้สักหน้ากว้างขนาด 12 นิ้ว และรูปภาพพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มรณภาพไปแล้วตั้งบูชาอยู่ จิตได้บอกกับข้าพเจ้าให้รู้ว่า กุฏินี้เคยเป็นที่บำเพ็ญของพระสุปฏิปันโนมาแล้ว นี่คงเป็นเพราะเหตุผลที่ทำให้ว่าทำไมข้าพเจ้าควรที่จะมาวัดนี้ เมื่อพระหนุ่มน้อยทั้งสี่รูปนั่งอยู่เบื้องหน้า ข้าพเจ้าก็ไม่ได้พูดคุยประสาทะอะไรกับท่านเลยแม้แต่น้อย พระหัวหน้ากลุ่มก็ได้กล่าวนำให้ข้าพเจ้าสวดมนต์และกล่าวคำถวายสังฆทาน ข้าพเจ้าก็ปฏิบัติตามอย่างสงบพร้อมทั้งตั้งจิตถึงงูตัวนั้นให้มารับบุญนี้ ถึงเวลากรวดน้ำข้าพเจ้าตั้งจิตถึงเขาว่า มานะมารับบุญไป แล้วไปบำเพ็ญเสียนะ ระหว่างนั้นเสียงสวดยะถาวริวหาปุราปุริปุเรนติ สาครัง เอวเมวะอิโตทินัง ดังขึ้นช้าๆ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเป็นยถาที่ไพเราะจับใจที่สุดที่เคยได้ยินมาในชีวิตนี้ ความรู้สึกตื้นตันใจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน น้ำตาไม่รู้มาจากไหน จู่ๆก็ไหลนองท่วมหน้า และสัมผัสได้ว่าวิญญาณเขาค่อยๆผ่อนออกไปจากรอบๆตัวข้าพเจ้าช้าๆ เสียงสวดนั้นเหมือนเป็นการกล่าวลา ท้ายที่สุดข้าพเจ้าก็ส่งจิตอำลา และย้ำกับเขาว่า ไปดีนะ จนกระทั่งกระแสวิญญาณผ่อนออกไปจนหมด จิตจึงหวนคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ความที่พระหัวหน้ากลุ่มเห็นข้าพเจ้าร้องไห้น้ำตาไหลพราก ท่านคงนึกสงสัยว่าข้าพเจ้ามาถวายสังฆทานให้ใคร ท่านจึงถามออกมา ข้าพเจ้าตอบเพียงสั้นๆว่า มาถวายให้งูจงอาง ท่านอึ้งเล็กน้อย แล้วเมื่อเห็นว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะพูดใดๆ ท่านก็ไม่ถามอะไรต่อไป ข้าพเจ้าจึงลากลับ เจ้ากรรมนายเวรอาจเกิดจากที่ตนได้กระทำอกุศลกรรมเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือว่าใจ ก่อให้เกิดเป็นความอาฆาตแค้น ต้องการการชดใช้ จึงเกิดเป็นรหัสกรรมที่ต้องใช้ขึ้นทันที เมื่อจิตของทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำมีรหัสกรรมเดียวกัน คนหนึ่งเป็นผู้ทำอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ถูกกระทำความโกรธแค้นเกิดขึ้นแล้ว รหัสกรรมจึงถูกบันทึกไว้ในจิตส่วนสังขารทันที ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติก็ตาม แม้แต่ตัวของผู้ถูกกระทำจะลืมความโกรธแค้นไปแล้ว แต่เมื่อกรรมนั้นได้ถูกบันทึกไว้แล้ว ตราบเท่าที่เจ้ากรรมนายเวรยังไม่อโหสิกรรมให้ เมื่อนั้นผู้กระทำต้องชดใช้ ยกเว้นกรรมหนักที่เป็นครุกรรม คือการฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธองค์ให้ห่อเลือด ทำพระสงฆ์ให้แตกแยก แม้ว่าผู้กระทำจะขอขมากรรมมาแล้ว แต่กฎทางโลกวิญญาณก็จะยังต้องลงทัณฑ์ ไม่มีการยกโทษให้เหมือนดังพระเทวทัตที่พยายามลอบทำร้ายพระพุทธองค์ แม้ในวาระสุดท้ายพระเทวทัตได้สำนึกผิด ขอถวายคางเป็นพุทธบูชา แต่ก็ยังถูกธรณีสูบและจมลงไปในมหานรกอเวจี ถูกเผาไหม้อยู่ชั่วกับชั่วกัน การขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปแล้ว บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ยกโทษให้ เพราะน้ำหนักบุญที่ส่งไป แลกกับการไม่ต้องถูกชดใช้หนี้กรรมมีน้ำหนักไม่พอ เช่น ถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งไปฆ่าคนคนหนึ่งตายโดยเจตนา และทำให้ตายอย่างโหดเหี้ยมทารุณ เมื่อหวาดกลัวเวรกรรมขึ้นมา ก็ไปตักบาตรทำบุญถวายพระแล้วอุทิศบุญกุศลให้คนที่ตนกระทำนั้น แรงบุญจากการตักบาตรที่เป็นอามิสบูชานั้น ย่อมไม่เพียงพอที่จะไปชดใช้บาปกรรมที่ได้กระทำไว้ สภวิญญาณก็คงความแค้นจึงไม่ยอมให้อภัย การอโหสิกรรมจึงไม่ค่อยได้ผล อาหารจานเดียวแลกบ้านทั้งหลังใครจะยอมล่ะ การทำบุญเพื่อชดเชยหนี้กรรมนี้หรือเพื่อขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรนั้น จึงต้องเป็นบุญที่ให้กุศลสูงมาก คือบุญจากการปฏิบัติสมาธิหรือวิปัสสนากรรมฐาน แล้วอุทิศบุญนั้นให้แก่เจ้ากรรมนายเวร มีบ้างในบางครั้งที่วิญญาณนั้นๆมีจริตติดยึดอยู่กับโลกียวิสัย วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรก็อยากจะได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องคือบุญจากการเจริญภาวนาแถมด้วยข้าวของเครื่องใช้บางอย่างตามจริตของวิญญาณนั้นๆ การจะถวายให้บุญถึงเจ้ากรรม ก็ต้องถวายในแบบของสังฆทาน แล้วอุทิศบุญไปให้อีกต่อหนึ่ง บุญจะได้แรงขึ้น บ่ายวันหนึ่งของการนั่งวิปัสสนา ด้วยความภาคเพียรเพื่อเผากิเลส จู่ๆจิตของข้าพเจ้าก็พร่ำพูดเป็นภาษาจีน สลับภาษาไทยสำเนียงจีนโชงเชงลงเลงสุดจะพรรณนาอยู่ในหัว เสียงพูดนั้นดังก้องในโสตประสาทไม่หยุด สักพักหนึ่งเจ้าของเสียงที่อยู่ในหัวก็หยุด เหมือนคิดขึ้นได้ว่า ข้าพเจ้าคงฟังภาษานั้นไม่ออก จึงสื่อออกมาเป็นเสียงกร้าวปนด่าทอเป็นภาษาไทยชัดเจน มึงมันไอ้ขุนนางกังฉินตามมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะเจอ ข้าพเจ้าไม่ตอบว่าอะไรยังคงนั่งเผากิเลสต่อไป ไอ้ขี้ช่อมึงเป็นขุนนางแต่ยักยอกเอาแต่ของหลวงมาวันนี้ กูจะได้ทวงคืนสักที ข้าพเจ้าเข้าใจได้ฉับพลันว่า ผู้ที่ตามทวงหนี้นี้ ได้ติดตามข้าพเจ้ามานานนับพันปี คือเทพที่รักษาทรัพย์สมบัติของวังหลวงในสมัยพระเจ้ากรุงจีน จิตไม่ได้แจ้งว่าเกิดในยุคสมัยของพระจักรพรรดิองค์ใด แต่ที่รู้แน่ๆก็คือ ในสมัยนั้นตนเป็นขุนนางขี้โกงโกงกินและยักยอกสมบัติของแผ่นดินจีนมาสารพัด ฟังจากน้ำหนักเสียงด่าทอจากเทพผู้พิทักษ์เป็นสำเนียงจีนที่ฟังไม่รู้เรื่องก็พอแจ่มแจ้งได้ว่าแสบเอาเรื่องอยู่ทีเดียว เมื่อสื่อสารกันรู้เรื่อง ข้าพเจ้าก็น้อมจิตขอขมากรรมต่อท่าน แล้วสื่อว่าจะขออุทิศบุญจากวิปัสสนากรรมฐานในบ่ายนี้เพื่อชดใช้หนี้กรรมที่ได้ทำไว้ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เจอการตามทวงหนี้นี้อีก เป็นที่น่าสังเกตว่าชีวิตของข้าพเจ้าในชาตินี้ไม่ค่อยจะประสบเคราะห์กรรมอื่นๆ อาทิเจ็บไข้ได้ป่วยต้องล้มหมอนนอนเสื่อ หรือประสบเหตุภัยร้ายแรง แต่อุบัติเหตุชีวิตที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเสมอก็คือ การเป็นผู้ถูกโกง ถูกโกงทรัพย์ตั้งแต่หลักหลายล้านไปจนถึงหลักร้อยบาทก็เคยมี นี่คงเป็นกงกรรมกงเกวียนที่ตนต้องชดใช้กระมัง วิธีการตัดกรรมทางตรงทำได้สองวิธีนั่นก็คือการขออโหสิกรรม และการปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนากรรมฐาน ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แม้จะไม่รู้ว่าตนมีเจ้ากรรมนายเวรเป็นใคร ด้วยเรื่องอะไรบ้าง แต่วิปัสสนาคือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ ก็เป็นการชำระรหัสกรรมไปด้วยในตัว อย่างไรก็ดี หากคิดว่าตนคงไม่สามารถภาคเพียรปฏิบัติขจัดสังขารออกไปได้มากเท่าที่ควร แต่ด้วยเหตุที่การปฏิบัติวิปัสสนา เป็นกุศลกรรมที่ให้พลังกุศลมาก หากผู้ปฏิบัติน้อมนำเอากุศลนี้ แล้วก็แบ่งอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หลังจากที่ได้ขออโหสิกรรมแล้ว เจ้ากรรมนายเวรย่อมยกโทษและร่วมอนุโมทนาบุญแก่ผู้ปฏิบัติ เพราะบุญแห่งวิปัสสนากรรมฐานมิใช่อามิสบูชา แต่เป็นปฏิบัติบูชา อันสามารถยกฐานะของผู้ได้รับบุญจากผู้อยู่ก้นเหวขึ้นมาอยู่บนวิมานได้เลยทีเดียว วิปัสสนากรรมฐานคือทางรอดของคนที่ก้าวพลาด การปรุงแต่งใดๆที่สะสมไว้ในสังขารจะถูกขจัดออกไป ทำให้เป็นผู้ที่มีสังขารบางเบา วิบากกรรมที่มีน้ำหนักหนักถูกขจัดออกไป จึงไม่มีกรรมมากมายที่ต้องชดใช้ การปฏิบัติวิปัสสนาจึงเป็นการตัดกรรมอย่างแท้จริง
ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ